รายงานผลการตรวจราชการและติดตามประเมินผล ตามนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิทยาลัยการอาชีพนาแกเป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่มุ่งผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาสายอาชีพด้านฝีมือแรงงานเพื่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพร้อมทั้งยกระดับคุณภาพผู้เรียนเข้าสู่มาตรฐานสากล ภายใต้การบริหารของผู้บริหารสถานศึกษา นำโดยว่าที่ร้อยตรีพงษ์อนันต์เปลี่ยนเอก ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนาแก นายสุภชัยโพสี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาและฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายวิสิตศักดิ์แสนโสม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและฝ่ายบริหารทรัพยากร สถานศึกษามีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายมีการพัฒนาและวางแผนหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง ตามความต้องการของตลาดแรงงาน สังคมและภูมิภาค เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพอาชีวศึกษา ได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกอบด้วย สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประกอบด้วย สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล และสาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก พร้อมทั้งหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และจัดการเรียนการสอนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส สถานศึกษามีการจัดการเรียนโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เรียนฟรีมีงานทำผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาได้ทุกที่ทุกเวลา โดยการนำแพลตฟอร์มการเรียนรู้และสื่อการเรียนรู้อาชีวศึกษาเช่นผ่านเว็บไซต์ Google Site Google Classroom แอปพลิเคชันทางการศึกษามาผสมผสานการเรียนการสอนแบบเดิมในห้องเรียน กับการเรียนการสอนออนไลน์ Hybrid Education ผู้เรียนจะมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน วิทยาลัยการอาชีพนาแกมีการจัดทำระบบวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ Skill Certificate ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตร มีการจัดให้ผู้เรียนสามารถเรียนเพิ่มเพื่อรับประกาศนียบัตรในการประกอบอาชีพด้วยการนำหน่วยกิตที่สะสมมาใช้เทียบคุณวุฒิรับรองมาตรฐานวิชาชีพเพื่อรับประกาศนียบัตร ตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสายอาชีวศึกษาสามารถขอการรับรองมาตรฐานวิชาชีพได้ในระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่ในระบบ เพื่อให้ผู้เรียนมีทางเลือกที่จะมีรายได้ระหว่างเรียน ควบคู่กับการทำงานไปพร้อมกัน โดยทำความร่วมมือกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ในการวัดผลรับรองมาตรฐานวิชาชีพ ประกอบด้วย สาขาช่างซ่อมรถยนต์ระดับหนึ่ง สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ โทรทัศน์ ระดับหนึ่ง สาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์ ประมวลผลคำ ระดับหนึ่ง สถานศึกษามีการจัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษาและประเมินผลการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนที่มีความสามารถเป็นเลิศไม่ต้องเสียเวลาในระบบ ประหยัดเวลา ประหยัดค่าใช้จ่าย ด้วยการจัดทำระบบการเทียบเคียงหรือเทียบโอนผลการเรียน เทียบโอนทักษะ เทียบโอนความรู้ เทียบโอนประสบการณ์ หรือเทียบโอนสมรรถนะจากระบบเดียวกันต่างสถานศึกษาเพื่อใช้ประโยชน์ในการเข้าศึกษาหรือการรับรองระดับการศึกษาต่างสถานศึกษาหรือต่างระบบได้ โดยจัดการเทียบโอนเพื่อเข้าสู่ระบบการสะสมหน่วยการเรียนรู้ เครดิตแบงก์ วิทยาลัยการอาชีพนาแกส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้และมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ด้วยการจัดการอาชีวศึกษาระดับวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาสมรรถนะกำลังคนระดับเทคนิค โดยมุ่งเน้นการผลิตและพัฒนากำลังคนในสาขาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ที่ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน มีความพร้อมในการเข้าสู่อาชีพได้ทันต่อความต้องการกำลังคนของประเทศ และส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน โดยการฝึกอาชีพในสถานประกอบการ อีกทั้งได้ดำเนินโครงการขายน้ำดื่มออนซอนนาแก ผู้เรียนที่เข้าร่วมโครงการจะมีรายได้ระหว่างเรียนเป็นทุนการศึกษา จัดให้มีการอบรมอาชีพเสริมในชุมชน เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill ให้แก่ผู้เรียนและประชาชนทั่วไป เพื่อเป็นเครื่องมือในการช่วยผู้เรียนและประชาชน ลดรายจ่ายในครัวเรือน และสร้างเป็นอาชีพเสริมให้แก่ครอบครัวได้ วิทยาลัยการอาชีพนาแกมีการยกระดับคุณภาพการจัดการอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง มีการจัดการศึกษาระบบทวิภาคี พร้อมทั้งยกระดับการขับเคลื่อนความร่วมมือกับภาคเอกชน ในการจัดการอาชีวศึกษาโดยการทำความร่วมมือกับบริษัทวิริยะประกันภัย พร้อมทั้งมีการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning และมีการพัฒนาคุณภาพและทักษะชีวิตผู้เรียนอาชีวศึกษาในทุกมิติ โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรม การวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เข้าร่วมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สาม ผลงาน และได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน สถานศึกษามีการพัฒนาระบบการเทียบระดับการศึกษาและคลังหน่วยกิตอาชีวศึกษา เครดิตแบงก์ จัดทำระบบวัดผลเทียบระดับการศึกษาและประเมินผลการศึกษาเพื่อเป็นการประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้เรียน วิทยาลัยการอาชีพนาแกมีการสร้างช่างชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีอาชีพเสริม มีการยกระดับศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center มีการให้บริการประชาชนในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องจักรกลทางการเกษตร เพื่อเป็นการลดรายจ่ายให้กับประชาชน สามารถพัฒนาทักษะอาชีพช่าง และสร้างอาชีพเสริมให้กับช่างชุมชน ให้สามารถประกอบอาชีพได้วิทยาลัยการอาชีพนาแกมีการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เห็นผลเป็นรูปธรรม โดยมีการประชาสัมพันธ์ให้ครูที่ประสงค์จะแก้ปัญหาหนี้สินในการเข้าร่วมโครงการ และมีการส่งเสริมการให้ความรู้เรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูเพื่อที่ให้ครูสามารถบริหารจัดการด้านการเงินได้อย่างเหมาะสม และส่งเสริมให้มีการใช้จ่ายอย่างประหยัดโดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน